I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it up, take it up. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it up, take it up.
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่ชัยที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับพี่ชัยก็จะพามาชมอีกหนึ่งคันสำหรับรถ Ford Everest Wildtrak นะครับคันนี้ก็พร้อมที่ส่งมอบลูกค้านะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับว่ารุ่นนี้น่าหลงใหล แล้วก็แต่งออกมาสวยแบบไหน มาชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้พี่ชัยก็พามาชมรถเด่นๆอีกหนึ่งคัน เป็นไฮไลท์สำหรับรถรุ่นนี้เลยนะครับ มีความสง่างามมาก เป็นแบบอเมริกันนะครับ โดดเด่นนะครับ ในการตกแต่ง รถรุ่นนี้เลยมีความสวยหรูนะครับ กับความ curve นะฮะในการตกแต่ง ด้านหน้าก็บอกตรงๆเลยว่า เป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะครับ เป็นของวิกเตอร์นี่เอง มีไฟสิวสีส้ม3จุดนะครับ ดวงไฟหน้าก็เก๋ไก๋มากครับ เป็นดวงไฟแบบ matrix นะครับ แล้วก็มีช่องอะคริลิก นะครับ มีไฟตัดหมอกเป็น LED มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด4จุดด้านหน้านะครับ ด้านข้างมี2จุด มาพร้อมกล้องเลยนะครับ360 องศา ไฮไลท์รุ่นนี้เลยก็แต่งสีดำทั้งคัน ครับจะเห็นราวหลังคาเป็นแบบแนวใหม่เลยนะครับ เป็นสีบรอนซ์ ความโออาสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ มันจะดูแล้วเหมือนอ้วนๆนะฮะ แล้วก็มีการโหลดมา2นิ้ว มันจะดูแบบเตี้ยๆใครชอบแนวนี้นะครับ บอกได้เลยว่า เราจัดให้นะครับ แล้วก็มาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็ จะมีคิ้วนะครับ ใส่ครอบมาให้นะ ก็สวยงามนะครับคิ้ว ส่วนแม็กยางนะครับ เป็นของโตโย ซีรีส์นี้นะครับเป็นซีรีส์ของ 265/50 R20 ถือว่าสวยเลยแหละ เด่นมากๆของกล้อง 360 องศา ด้านบนก็จะติดฟิล์มให้กับเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวมาชมเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็มีเบ้าลงมือเป็นสีดำ ตั้งมาให้ครบเลย รุ่นนี้ไฟท้ายก็ เป็นแบบขีดนะครับเป็นเหมือนมัดแต่งเลย เด่น ช่วงล่างนะฮะ กันชนท้ายก็แต่ง ออกเหมือนแนวปลายท่อคู่นะครับเป็นของวิกเตอร์กันชนท้าย นี่ครับ แมทมาพอดีนะครับสังเกตด้านข้าง จะพอดีกับคิ้วล้อนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้แล้ว เป็นเครื่อง 2,000 ไบเทอร์โบนะครับ 210 แรงม้า 405 นิวตันเมตร ราคาเริ่มต้นสำหรับรถรุ่นนี้อยู่ที่ 1,922,000 บาท แต่งออกมาสวยนะครับ แต่งแม็กใส่ยางมาให้ใหม่ ลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาชมรถ ที่โชว์รูมได้นะครับ รอๆแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ แต่งรถแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อมาที่ฟอร์ดพระประแดงหรือติดต่อมาที่พี่ชัยนะครับเบอร์ 0925635369 หรือไลน์นะครับ WAWWAN55 ฝากกด Subscribe กดถูกใจด้วยนะครับ